สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ เก้า แล้วนะครับ ที่เราเจอกันในหน้างานรีโนเวทกับ การไลฟ์ ทำอสังหานะครับ ในคอร์สจับมือทำอสังหาพารวยโดยครูน้ำอุ่นผมเองนะครับ วันนี้ก็ผมก็มาตั้งกล้องนะครับ เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆเห็น ขั้นตอนการทำงานต่างๆนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย กลับกล้องให้ก่อน ด้านหลัง บ้านนะครับ คือปูนเก่าอ่ะมันแตกแล้วนะครับ แล้วก็เละเลย ก็จะมาทำ ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยทุบของเก่าทิ้งให้หมดนะ เพราะว่ามันมีปัญหา ไม่สวยงามนะ เกิดจาก ของเก่าไม่ได้ใส่เหล็กนะครับ แล้วก็ใช้ปูนราคาถูกนะ ไม่ได้ใช้ปูนอย่างดี ทำงานลวกๆมา เมื่อ เอ่อ เวลาผ่านไปมันก็เลยพังนะครับ อันนี้ก็ทุบทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ปรับพื้นใหม่ นะ ปรับพื้นเสร็จ ก็เดี๋ยวจะใส่เหล็ก แล้วก็ใช้ปูนเทพื้นอย่างดีนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องกั้น โซนไว้ก่อนนะครับ โดยใช้ไม้แบบนะ ตีไม้แบบไว้เลย เพื่อที่ไม่ให้ปูนมันไหลออกไปนะ ตลอดทั้งแนวตั้งแต่ มุมนู่นเลยนะครับ ยาวปื๊ดมาเนี่ย กล้องก็อยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะ บันทึกการทำงานนะ เมื่อวานก็ แยกตรงจุดนี้นะครับ ทั้งวันเลย ขนทิ้งด้วยนะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดู ด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีเสียงโป๊กแป้งโป๊กแป้งนิดนึงนะ มาดูอันนี้ก่อนห้องน้ำก่อน ห้องน้ำนะครับ ก็ทุบอ่างน้ำทิ้งไปแล้วนะ เมื่อวานก็อธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็แยกปูนเก่าออกไปแล้วนะครับ เอ่อกระเบื้องเก่าเอาออกหมดเลยนะ เดี๋ยวสุขภัณฑ์ก็เอาออกด้วย ตรงต่อไปนะครับก็เป็น อันนี้ ช่างกำลังปูกระเบื้องนะครับ ก่อนปูกระเบื้องก็ ตอกแนวไว้นะครับโดยใช้เอ็นแบบนี้ ก็ต้องตอกเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับ จะทำให้แนวกระเบื้องเนี่ยตรงกันนะเหมือนไม้บรรทัดเลยนะครับเส้นเอ็นจะขึงไปเหมือนไม้บรรทัดเลย ก็ต้องวัดแล้วก็ตอกวัดแล้วก็ตอก แล้วก็ จะมีคนผสมปูนหนึ่งคนนะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้น้ำด้วยนะครับใช้น้ำใช้ ใช้ปูน ก็ต้องเทน้ำไว้ตลอด เพื่อให้ปูนติดดีขึ้น นะ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเป็นเหมือนห้องนี้เลยนะครับ ห้องนี้ก็ทำเสร็จแล้วเมื่อวาน ที่มาไลฟ์นะ นี่ เห็นไหมฮะว่าพื้นก็จะต่างกันนะครับ ยกพื้นขึ้นมา สวยขึ้นนะครับตอนแรกก็เป็น ปูนเป็นพื้นปูนเฉยๆนะครับ วันนี้ก็สวยขึ้นละ เห็นไหม หนึ่งวัน วันนี้ใช้คนสามคนครับก็คือมีคนผสมปูนคนหนึ่งนะ คน ปูกระเบื้องคนหนึ่งนะเมื่อวานใช้สี่วันนี้ใช้วันนี้ใช้สาม แล้วก็ปรับพื้นด้านหลังคนหนึ่ง ผมก็จะพยายาม ถ่ายขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ย แบบเนี้ย ให้ละเอียดที่สุด เสร็จแล้วนะครับ งานของผมก็เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวผม เข้ามา สรุปในรถให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับคำถามที่มีคนถามมานะ วันนี้ก็มีคนถามผมนะครับเกี่ยวกับอสังหานั่นเองว่า มันมีความเสี่ยงนะครับ อสังหามีความเสี่ยงนะครับ ผมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตอบได้อีกว่ามีความเสี่ยงทุกอย่างนะครับ มีความเสี่ยงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ก็คืองานประจำช่วงโควิดนะ เป็นไงครับ โดนกันระนาวนะครับ โดนกันระนาวเลย ออกจากงานบ้าง ตกงานบ้าง ขายไม่ได้บ้างนะ มีความเสี่ยงนะครับ หรือข้าราชการนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ แต่เป็นที่น่าคิดก็คือ ในระหว่างที่คนโดนวิกฤตเนี่ย ทำไมบางคนยังอยู่ได้แบบสบายๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ย้อนกลับไปที่เมื่อกี้นี้นะ มีพนักงานประจำบางคนก็ยังอยู่ได้อย่างสบายๆนะ มีข้าราชการก็อยู่ได้แบบสบายๆ หรือว่าคนขายของโรงแรมอะไรบางโรงแรมก็ยังเต็มอยู่ตลอด ทำไมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมจะสอนในในคอร์สนะครับ คือเราจะไม่ลงทุนในความเสี่ยงนะครับ เราจะไม่ลงทุนในความเสี่ยง เราจะลงทุนในข้อมูลนะครับ เพราะว่าการลงทุนการทำอสังหาการทำธุรกิจนะครับ ไม่ใช่การพนันนะ ที่เราจะคาดหวังว่าอาจจะฟลุกนะครับ คือมันไม่มีทางฟลุกนะครับ ถ้ามันไม่ใช่การเล่นหวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะว่าขนาดการเล่นหวยก็คือมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็เล่นหวยแล้วก็เกือบทั้งชีวิตก็ไม่ได้ถูกรางวัลที่แบบได้เงินคืนกลับมานะ แต่ว่าการที่ทำอสังหาเนี่ยมันจะไม่มีความเสี่ยงตรงที่เราจะปิดความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะมีวิธีการปิดความเสี่ยงทั้งหมด ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การเลือกทรัพย์นะครับ การเลือกทรัพย์อาจจะไปเปรียบเทียบกับการเลือกผลไม้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกผลไม้แอปเปิลแล้วกันนะ เลือกแอปเปิลที่ดีๆ ถ้าเกิดคุณนะเลือกแอปเปิลที่ดีๆมาหนึ่งลูกเพื่อมาขายนะครับ แต่ผมเลือกแอปเปิลที่ดีกว่า คุณคิดว่าใครขายได้ อืม เห็นไหมว่ามันต่างกันตรงนี้นะครับ คนเจอแอปเปิลดี อาจจะซื้อแอปเปิลดีแต่พอมาเจอแอปเปิลที่ดีกว่ายังไงเขาก็ต้องซื้อแอปเปิลที่ดีกว่านะ และ มีอีกคนหนึ่งมาขายแอปเปิลลูกที่สามคือแอปเปิลที่ดีที่สุดนะครับ ดียอดเยี่ยมแอปเปิลสามลูกนะครับระหว่าง ดี นะครับกับดีกว่าแล้วก็ดียอดเยี่ยม แอปเปิลสามลูกเพื่อนๆจะซื้อลูกไหนนะเหมือนกันนะครับ เอ่อเพื่อนๆก็ต้องรู้จักวิธีการเลือก แอปเปิลที่ดี ที่ดีกว่าและที่ดีที่สุดนะครับเปอร์เซ็นต์การซื้อแอปเปิลที่ดีอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์การซื้อแอปเปิลที่ดีกว่า อาจจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เปอร์เซ็นต์การที่คนอื่นจะมาซื้อแอปเปิลที่ดีที่สุด อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น พอเจอวิกฤตปุ๊บ แอปเปิลลูกแรกลูกที่ดีนะเขาก็ไม่เอา ใช่ไหมเออวันนี้ผมไม่พูดถึงแอปเปิลลูกที่แย่ลูกที่เน่าเลยนะเพราะยังไงก็ก็ไม่เอาอยู่แล้วแต่บางคน ถูกหลอกให้ไปซื้อแอปเปิลที่ไม่ดีแล้วก็ติดมือมามีหนี้มีสิน อ่าแล้วก็เจ็บตัวเลิกลากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์สของผมก็จะโฟกัสเจาะไปที่รายบุคคลว่าเขามีความเข้าใจในการซื้อจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่สามารถเลือกแอปเปิลที่ อย่างถ้าไม่ได้ดีที่สุดก็ต้องเลือกที่ดีนะครับก็ต้องเลือกที่ดีหรือ เปรียบเทียบเป็นปลาแล้วกันนะ ถ้าเกิดเราไปซื้อปลาเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่า ปลาสดๆต้องดูยังไงนะ ตัวแรกก็คือเชื่อตามแม่ค้านะตัวแรกอาจจะตัวที่หนึ่งเชื่อตามแม่ค้าไปถึงก็ซื้อมาเลยนะครับ อาจจะเลือกตัวที่ใหญ่นะ แล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้คือคนแรกนะ คนที่สองนะครับ ซื้อปลาที่ตาใสเป็นไงเขาบอกว่าปลาที่ตาใสใช่ไหม แล้วก็เนื้อแน่นนะครับ การเลือกปลาที่ตาใสแล้วก็เนื้อแน่น รับรองว่าสดแน่นอน เห็นไหมอืม ระหว่างปลาตัวที่หนึ่งกับปลาตัวที่สอง เพื่อนๆก็ต้องซื้อปลาตัวที่สองแน่นอนนะครับ แต่ผมมีปลาตัวที่สามให้เพื่อนๆเลือกนะครับคือ ปลาที่ว่ายอยู่เลย ไม่ต้องตาใสไม่ต้องเนื้อแน่นนะ คือมันว่ายอยู่เลยอะนะครับ นั่นแหละครับคือวิธีการเลือกอสังหาว่าเราจะเลือกที่ดียังไงนะครับเลือกที่ดีก่อนนะ ก็มีวิธีการคัดเลือกอย่างมากมาย กลับไปที่ Apple ต่อนะครับ สมมุติว่าผมซื้อ Apple มาลูกละสิบบาทนะครับ ผมขาย ยี่สิบบาทนะ เอ่อแต่ว่าผมสามารถทำกำไรเป็น สามสิบ บาท ได้โดยการเอาแอปเปิลไป ไปปรุงอาหารไป ไปแช่อิ่มไปเชื่อมไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็กลายเป็นกำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่เรื่องปลานะ ผม มีปลาสามตัวใช่ไหมอ่า มีปลาตัวใหญ่กับปลาตัวใหญ่แล้วก็สดเนื้อแน่นกับปลาตัวใหญ่ที่ว่ายอยู่นะครับ ผมเลือกปลาที่ดีที่สุด ในตลาด แล้วก็ เอาเอาไปเพิ่มมูลค่าเอาไปปรุงอาหารนะครับ นะเอาไป เพิ่มให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้ กำไรเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนกันเนี่ยอย่าง บ้านที่ รีโนเวทให้เห็นเนี่ย ต้องมีวิธีการเลือกก่อนนะครับ ในคอร์สผมก็จะสอนวิธีการเลือก แล้วก็จะบอก ชัดๆเลยนะว่าบางทีก็ผมก็บอกว่าตัวนี้ห้ามซื้อเลยนะ อ ของหน่วยงานนี้ห้ามซื้อเลยนะครับเพราะผมยังไม่เจอที่สามารถทำกำไรได้เหมือนแบบ เอ่อ เหมือน Apple สามอย่างอ่ะคือตัวแรกอ่ะมันอาจจะทำกำไรก็ได้นะแต่ว่า มันมีความเสี่ยงบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ลงทุนในความเสี่ยง เราลงทุนในข้อมูลนะครับ แล้วผมก็มีวิธีในการปรุงปลาให้ได้ มูลค่าเพิ่มขึ้นเหมือนกันการที่เราจะ ทำให้ บ้านของเราเนี่ยนะ ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นคือมันดีอยู่แล้วมันยังทำให้ดีได้กว่านี้อีกนะ จาก ห้องเหมือนเป็นห้องแถวสองห้องนะ แล้ว เจาะเป็น ลานจอดรถได้อีกหนึ่งอัน นะครับมีที่ไหนในโซนนี้ มีที่ไหนในราคานี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่สอนแล้วก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ดูเลยในทุกๆวันทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็กลับไปดูคลิปที่ผมลองผิดลองถูกมาหลายอย่างนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากลองผิดอ่ะ ขอ เอาถูกอย่างเดียวเลยได้ไหมขอลองถูกอย่างเดียวเลยได้ไหม ดีมากเลยครับเป็น วิธีการที่ชาญฉลาดมากเพราะผมลองผิดลองถูกมาประมาณสี่ปีแต่ผมจะให้เพื่อนๆลองถูกอย่างเดียว หกเดือนรู้เรื่องนะครับ หกเดือนรู้เรื่องจริงๆแค่เดือนสองเดือนถ้าทำจริงๆก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ตาสว่างเห็นทางชัดแล้ว ก็เจอกันในคอร์สได้นะครับกับครูน้ำอุ่น สอนจับมือทำอสังหาพารวยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่ออาจจะเป็น Facebook นี้ หรือว่าเบอร์โทรที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ